ด่วนข่าวดีมาแล้ว บิ๊กป้อมสั่งแจก บัตรคนจนรอบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท รับพร้อมกันทั่วประเทศ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ ซึ่งลงข่าวไว้เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยเนื้อหาข่าวมีดังนี้ บิ๊กป้อมสั่งเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ถือบัตร ฝั่ง คลัง ห่วงใช้งบมหาศาลหลังคาดผู้รับสิทธิอาจเพิ่มถึง ยี่สิบ ล้านคน ชี้ภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้เห็นรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์ แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้ โดยอยากให้เพิ่มเป็นคนละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ทั้งนี้เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้ตามที่สั่งการมาหรือไม่ เพราะการเพิ่มวงเงินอุดหนุนจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมหาศาล นอกจากนี้คลังกำลังพิจารณาปรับรูปแบบการให้สวัสดิการด้านอื่นให้สอดคล้องกับการใช้งานของประชาชนมากขึ้น เช่นหมวดสวัสดิการช่วยเหลือค่าเดินทาง จะมีการใส่วงเงินให้สามารถเลือกขึ้นรถไฟฟ้า รถเมล์รถไฟหรือรถบขส.ได้เลย จะไม่แยกช่องวงเงินเป็นค่ารถไฟค่ารถบขส.เหมือนก่อน เนื่องจากที่ผ่านมาคนจนตามต่างจังหวัดไม่มีสิทธิใช้รถสาธารณะได้มากเท่ากับคนจนในกทม.และปริมณฑล ทำให้เหลือวงเงินค่ารถไฟรถบขส.ค้างไม่ได้ใช้จำนวนมาก นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า คาดว่าจะได้รับรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถึงมือภายในสิ้นเดือนนี้ จากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิและไม่ได้รับสิทธิโดยเร็ว อาจจะภายในสิ้นเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรายชื่อใครผ่านการตรวจสอบ ก็จะได้รับและเริ่มใช้สิทธิตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ส่วนคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ หากเห็นว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง คลังก็ยังเปิดโอกาสให้มีสิทธิอุทธรณ์ได้ ซึ่งหากอุทธรณ์แล้วผ่านก็จะได้รับสิทธิย้อนหลังด้วย ส่วนสวัสดิการที่จะมอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีการปรับแตกต่างจากเดิมแน่นอน แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ โดยจะต้องดูความเหมาะสมของงบประมาณ จำนวนผู้ได้รับสิทธิและความจำเป็นที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ นอกจากนี้คลังกำลังพิจารณาแนวทางการถ่ายโอนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ได้รับสิทธิบัตรในปัจจุบันไปสู่การได้รับรอบใหม่ เพราะบัตรเดิมจะสิ้นสุดอายุในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ และบัตรใหม่จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป แต่รูปแบบจะไม่มีการจัดทำเป็นบัตรสวัสดิการ แต่จะให้ใช้บัตรประชาชนแทนได้เลย จึงจะต้องมีการนำข้อมูลของผู้ได้สิทธิเดิมเข้าไปยังบัตรใหม่ด้วย สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ